คนอื่นทำมาหากินส่วนภรณ์กับพี่ทัศน์ทำไปทำมาไม่พอกิน
เฮ้ย
Say hi ค่ะทุกคนวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะคะ
วัน
เป็นยังไงกันบ้างการค้าขายดีไหมขายดีมากๆค่ะเงียบสุดๆ
ขาย
หรือว่ามันก็ยังพอขายได้อยู่ ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ส่วนร้านภรณ์เนี่ยวันนี้ตื่นสายนะคะกว่าจะทอดขนมเสร็จก็ประมาณหกโมงกว่าแล้ว แต่ถามว่าทอดเสร็จแล้วขายได้เลยไหมตอบได้เลยว่าไม่ค่ะ ขนมด้านหน้าร้านทอดเสร็จครบทุกอย่างแล้วแต่ยังไม่มีลูกค้ามาประเดิมเลยค่ะ แล้วพี่ทัศน์ก็ใจดีมากเลยนะคะ วันนี้ไปตลาดแล้วก็ซื้อส้มตำมาฝากแต่เช้าเลย นั่งรอลูกค้าวนไปค่ะ จนกระทั่งเวลาเจ็ดโมงครึ่งเพิ่งจะมีลูกค้าคนแรกมาประเดิม ลูกค้าประเดิมขนมไปทั้งหมด ห้าสิบ บาทเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะ ถึงจะมีลูกค้ามาประเดิมตอนเจ็ดโมงครึ่งแต่ก็ใจฟูขึ้นมานิดนึงแล้วว่าเออยังไงวันนี้ก็ขายได้แล้วแหละคงไม่นั่งเงียบไปจนกระทั่งเก็บร้านหรอก ระหว่างรอลูกค้าก็หาโดนัทมากินอีกแล้วค่ะ ว่างไม่ได้เลยว่างแล้วมันง่วง สโลแกนประจำตัวภรณ์ก็คือนิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินค่ะ พอเริ่มขายได้เรื่อยๆนะคะ ก็เริ่มทอดกล้วยเพิ่มอีกค่ะ กล้วยทอดวันนี้คือน่ากินมากๆเลยนะคะ ห่ามกำลังดีเลยไม่ได้งอมเกินไปจนเละ ทอดเสร็จปุ๊บรีบหยิบใส่ถุงแล้วเดี๋ยวจะเอาไปส่งให้พี่วันกันค่ะ จริงๆพี่วันอยู่ใกล้แค่นิดเดียวนะคะ แต่ก็ด้วยความขี้เกียจเดินนะคะ เลยขับรถไปส่ง แล้วเพิ่งสังเกตเห็นตัวเองในคลิปก็คือเวลาขับรถอะเหมือนเด็กตัวน้อยๆหัดขับรถเลยตัวเล็กมาก ไม่คิดว่าตัวเองจะตัวเล็กขนาดนี้จนกระทั่งเห็นตัวเองขับรถนะคะอ่ะช่วงรอลูกค้ากินส้มตำอีกแล้วค่ะ กินไปกินมาขายขนมหน้าร้านเกือบหมดแล้วนะคะ ก็เลยหันมาช่วยพี่ทัศน์เก็บร้าน จริงๆก็ไม่ได้ช่วยหรอกพี่ทัศน์เก็บคนเดียวส่วนภรณ์เนี่ยช่วยป่วนค่ะ ขนมไข่เต่าที่เห็นเก็บใส่ถุงอะความจริงก็คือจะเก็บกลับบ้านแล้วนะจะไม่รอลูกค้าแล้วแต่สุดท้ายก็มีลูกค้าเหมาไปค่ะ แล้วก็ขออนุญาตแจ้งวันหยุดนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนร้านของภรณ์หยุดหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าทำบุญให้บรรพบุรุษ ขายของได้รับเงินมาแล้วก็ถึงเวลาเสียเงินค่ะ ช่วงบ่ายพี่ทัศน์ก็คือลากภรณ์ไปด้วยนะคะ ไปที่ดอนเจดีย์ค่ะ พี่ทัศน์ก็คือสั่งยางมาใหม่สี่เส้นเลยนะคะ ราคาก็แบบว่ากระเป๋าเบาไปเลยทีเดียวนะคะ พอได้เปลี่ยนล้อใหม่พี่ทัศน์แกก็ยิ้มกรุ้มกริ่มมีความดีอกดีใจ ระหว่างรอช่างทำนี่ก็คือเฝ้าไม่ห่างเลยนะคะ ไปยืนแบบประชิดตัวช่างเลยอะจนกระทั่งคุณลุงเจ้าของร้านเห็นเนี่ยต้องลากเก้าอี้มาให้พี่ทัศน์นั่งนะคะ เพราะว่าทนพี่ทัศน์กดดันไม่ไหว พอกลับมาบ้านก็จัดการถ่ายรูปเอยใดเพื่อประกาศขายนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็ทักมาหาภรณ์ได้นะคะ มีทั้งล้อกระทะแล้วก็มีทั้งยางเลยค่ะ ส่วนรายละเอียดเนี่ยก็ทักมานะคะ เพราะว่าภรณ์เองไม่ค่อยรู้ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ทัศน์เป็นคนคุย ระหว่างที่ภรณ์กำลังชื่นชมล้ออยู่เนี่ย ลูกสาวก็คือมางองแงป้วนเปี้ยนคอเคลียร์หนักมากนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเลี้ยงลูกสาวก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย